เบลอรูขุมขนตรงนี้ไปได้เลยนะคะ
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mum.
นี่เราให้ทุกคนดูผิวเราแบบแสงธรรมชาตินะ คือผิวดูดีมากในวันนี้นะคะ คือเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นนะเหงื่อแบบเริ่มออกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้นี้คือร้อนมากๆนะคะ ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่คือใบหน้าที่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันที่ช่องแกมมี่สไปแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวรองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นตัวใหม่จาก KMA ค่ะ พูดถึงรองพื้นตัวนี้ของ KMA บ่อยมาก เป็นเนื้อ matte แต่ว่าไม่จับกับรอยแห้งนะคะ ติดทนนานควบคุมความมันได้ดี เราจะมาเปรียบเทียบว่ารุ่น Water Resist นะคะ กับรุ่น Wonder Look เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ สี ซี หนึ่ง เนี่ยก็คือตรงกับสีผิวแกมพอดีนะคะ สีผิวแกมจะอยู่ที่ Max เอ็น ซี ยี่สิบห้า ถึง Max เอ็น ซี สามสิบ นะคะ รองพื้น Royal to Match แกมจะใช้สี เอ็น สอง คือตรงผิวพอดีเป๊ะเลยนะคะ ราคาของทั้งสามตัวนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปริมาณ สามสิบ กรัมนะ เนื้อนี้เนี่ยเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมาก คือสามารถแต้ม ห้า จุดได้แล้วก็เกลี่ยได้เลยนะคะ นี่นะคะ คือเป็นเนื้อ fluid ที่กลายเป็นเนื้อ matte นะคะ ไม่จับกับรอยแห้งแล้วก็สามารถปกปิดใต้ตาได้ดีมาก เบลอรูขุมขนตรงนี้ไปได้เลยนะคะ KMA Wonder Look Loose Powder นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง เฉดสีนะคะ สีที่แอมใช้ในวันนี้นะคะ คือสี พี หนึ่ง จะมีความออกแนวเป็นสีชมพูนิดนึงนะคะ ก็คือลงอย่างเงี้ยเหมือนจะวอกใช่ไหม แล้วพอเกลี่ยไป ผิวอ่ะมันดูเนี่ยดูความแตกต่างนะคะ อันนี้เนี่ยจะดูเนียนแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนไปอีก แต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะคะ แกมได้ทำรีวิว palette อันนี้ไปนะคะ Peripera ที่เพิ่งออกมาใหม่สามารถไปดูรีวิวกันได้นะคะ ก็ลิปวันนี้ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวลิปแกลมของ for you two ได้ทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่ใช้ใช้สองสีนี้ผสมกันนะคะ สีศูนย์สี่แล้วก็สีศูนย์แปดนะคะใบหน้าดูเนียนมากเลยนะทีนี้ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะ เราจะไปใช้ชีวิตแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนี่เราให้ทุกคนดูผิวเราแบบแสงธรรมชาตินะ คือผิวดูดีมากตอนนี้บอกเลยชอบมากดูสิ ให้ทุกคนดู outfit concept ของเราในวันนี้นะคะ คือเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นนี่นะคะ คือเป็นของ SHEIN มันก็จะคันๆหน่อยๆ แต่ว่าใส่ได้อยู่นะ ก็กางเกงอันนี้นะคะ จะเป็นกางเกงหนังของ SHEIN เหมือนกันนะก็จะออกไปเดินห้างแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ เมื่อกี้นี้ไปเซเว่นมา เปิดหน้านิดนึง แต่ไปมาแป๊บเดียว เหงื่อแบบเริ่มออกนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้นี้คือร้อนมากๆนะคะนะนี่คือผิวที่ได้ ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่คือใบหน้าที่ได้นะ ร้อนๆมาประมาณแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่แต่ในห้องที่มีพัดลมนะคะนี่คือใบหน้าที่ได้ใกล้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารองพื้นไม่มีตกร่องแล้วก็ทุกอย่างยังดูเนียนดูสวยอยู่ที่ปัดแก้มยังอยู่ดีไฮไลท์ยังอยู่ดีนะคะแต่ว่าเราว่าสี่ชั่วโมงไม่พอเดี๋ยวไปใช้ชีวิตต่อแล้วเดี๋ยวแกมกลับมาอัปเดตอีกรอบนึงค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบแล้วนะคะอยู่กับใบหน้านี้มาเป็นเวลาแปดชั่วโมงนะคะนี่คือใบหน้าที่ได้ค่ะ คือเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีความวาวออกมาตรงหน้าแก้มนะคะแล้วผิวก็ยังสวยอยู่นะคะที่ปัดแก้มก็คือยังอยู่ดีนะนี่ทั้งสองข้างเลยนะคะไม่ได้มีความรู้สึกว่ารองพื้นไหลอะไรนะคะคือตรงข้างแก้มตรงที่ไม่มีความมันนะทุกคนเรามีความรู้สึกว่าผิวหน้า matte มากแล้วก็ผิวหน้าลื่นมากเหมือนตอนแรกที่ทาตัวแป้งฝุ่นนะคะชอบงานแป้งฝุ่นมากบอกเลยก็ดูเหมือนว่าจะมีความมันออกมานะนี่ตรงข้างจมูกนะคะทีนี้เรามาสรุปเกี่ยวกับตัว KMA Wonder Look กันนะคะเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ fluid กลายเป็นเนื้อ matte แต่ว่าไม่จับกับรอยแห้งคนทุกผิวสามารถใช้ได้เลยถ้าเพื่อนๆอยากได้รองพื้นที่ติดทนนานนะคะใต้ตาแกมเนี่ยยังอยู่เหมือนตอนเมื่อเช้าเลยความปกปิดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ medium ถึง full coverage ได้เลยคือทาแบบปกปิดมากๆก็ได้นะคะอาจควบคุมความมันได้ดีนะคะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างสองรุ่นนี้นะคะแกมีความรู้สึกว่าการควบคุมความมันพอๆกันเลยเทียบเคียงกันได้นะคะเนี้ยช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีมากให้ความปกปิดที่มากกว่าให้ผิวที่ดูเป๊ะกว่านะคะคือเหมือนหลุดออกมาจากฟิลเตอร์ไว้ง่ายคือเป็นผิวที่สวยมากแนะนำทุกคนให้พุ่งตัวไปซื้อคือแป้งฝุ่นตัวนี้เนื้อดีมากช่วยเบลอรูขุมขนนะคะถึงตอนนี้หน้าก็ยังรู้สึกลื่นอยู่ทุกคนคือมันเป็นสัมผัสที่แบบ มันเหมือนผ้าไหมมัน silky มากๆแบบ มันมันดีมากเทียบแป้งฝุ่นราคาหลักพันได้เลยอันนี้แกมรับประกันเลยดีงามมากหมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว KMA Wonder Look ทั้งตัวรองพื้นแล้วก็ตัวแป้งฝุ่นนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบรีวิวนี้กันนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้แกมรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้กันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ